เอาฟังนักเรียนเฉลยข้อนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นเรื่องการนับเนาะเขาบอกว่า จงหาจำนวนคู่อันดับที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เขาถามมา2ข้อนะครับ ข้อแรกนะพี่ถามว่า คูณกันได้220แบบมีคู่อันดับเนี่ยที่เป็นจำนวนนับเนี่ยกี่ตัว ง่ายไหมไม่ยากนะเช่นอะไรอ่ะ เช่น x เป็น1 y ก็เป็น2020หรือ x เป็น2 y ก็เป็น1010อย่างเงี้ยดังนั้นก็คือวิธีการสำหรับข้อนี้พี่ว่ามันไม่ได้ยากเพราะว่าสุดท้ายไอ้ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น2020กับ1ถูกไหม เขาถามว่ามันนับทั้งหมดกี่ตัวหรือพูดง่ายๆก็คือมันก็เป็นการบอกว่า2020มันมีตัวประกอบทั้งสิ้นกี่ตัวใช่ไหมเพราะมันก็คือเท่ากับจำนวนคู่อันดับอ่ะ มันก็จะมีตัวประกอบเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6อะไรว่ากันไปจนถึง2020ถูกไหม เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อ1นะก็คือบอกว่าก็คือเหมือนถามว่า2020มีตัวประกอบบวก กี่ตัวซึ่งอันนี้เด็กประถมเขายังทำได้แล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับทำยังไงนะก็ต้องเอา2020แบบไปแยกตัวประกอบให้เป็นผลคูณของจำนวนเฉพาะ นะครับนักเรียนไปแยกมาได้เหมือนพี่ไหมได้2กำลัง2ไปคูณ5ไปคูณกับ101ไหมนะครับได้เท่านี้เนาะ นะครับ พอได้เท่านี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่นักเรียนเคยเรียนมานะครับก็คือว่าถ้าเราต้องการหาจำนวนตัวประกอบให้ทำยังไงนะ ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวก1บวก1แล้วคูณกันคูณกันคูณกันถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าจำนวน ตัวประกอบ ย่อมเท่ากับ2บวก1คูณกับ1บวก1คูณกับ1บวก1ใช่ปะ นี่เนี่ยไหนๆเอาเลขชี้กำลังมาบวก1คูณกันก็กลายเป็น3คูณ2คูณ2คำตอบของ A คือมีทั้งสิ้น12คู่อันดับนะครับสำหรับข้อ A โอเค ปัญหาคือข้อ B นี่แหละนะครับจริงๆถ้าเกิดเป็นข้อสอบจริงๆข้อ A ก็อาจจะให้2คะแนน แต่ข้อ B อาจจะให้8คะแนนนะครับเป็น10คะแนน แต่ไม่เป็นไร โอเคมาดูข้อ B บ้าง ข้อ B ที่แตกต่างจากข้อ A มี2อย่างคือว่าเปลี่ยนจากจำนวนนับเป็นจำนวนเต็มให้ระวังนะ ถ้าจำนวนเต็มมันแปลว่า ลบก็ได้นะ ต้องระวังเลยนะถ้ามันลบก็ได้อย่างแต่ข้อตะเกียอย่างข้อตะกี้สมมติว่ามันเป็น1กับ2020แบบมันก็อาจจะเป็นลบ1กับลบ2020คือเบิ้ลขึ้นมาอีกได้ นะครับต้องระมัดระวังมันคำตอบมันต้องเยอะกว่าเดิมอะนะครับต้องเยอะกว่าเดิม และที่มันยากขึ้นก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นคู่อันดับแล้วมันเป็น3สิ่งอันดับ มันก็คือ เป็น x เป็น y เป็น z คูณกันได้2565 3สิ่งอันดับก็แปลว่าคู่อันดับนะแต่ว่ามันมี3ตัว นะครับเขาก็ไม่เรียกว่าคี่อันดับหรอกเขาเรียกว่า3สิ่งอันดับนะครับโดยที่สลับที่กันถือว่าไม่เหมือนกันนะระวังนะ พวกคู่อันดับก็ตามพวก3สิ่งอันดับก็ตามนักเรียนสังเกตมันมีคำว่าอันดับ อันดับก็แปลว่าลำดับลำดับสำคัญนะครับแสดงว่า1 2กับ2 1ก็ต้องไม่เท่าอ่ะก็ต้องนับเป็นคนละตัวอย่างนี้เป็นต้นดังนั้น1 2 3กับ3 2 1ก็ต้องไม่เท่ากันเช่นเดียวกันเก็ตเนาะแสดงว่า x กับ y กับ z เป็นคนละตัวแยกขาดจากกันนะครับ โอเคทีนี้แน่นอนสิ่งแรกที่เราจะต้องทำตั้งใจฟังเราต้องแยก factor 2565 แน่นอนเหมือนเดิมนะนั่นไปแยก factor มา 2565 นักเรียนแยก factor ออกมาก็ต้องมี5แน่นอนนะครับ มี3กำลัง3มี5กำลัง1แล้วก็มี19ไหมนักเรียนไปดูซิกดเครื่องเลขให้ confirm อีกรอบนะ27คูณ5คูณ19ได้2565ไหมได้นะครับ นักเรียนปีต่อพวกปีเนี่ยมันชอบออกข้อสอบดังนั้นนะปี2พวกเนี้ยช่วงนี้คือช่วง2022 2021 2023อย่างนี้ใช่ป่ะหรือ2563 64 65อะไรประมาณเนี้ยก็ต้องไปแบบจำๆหน่อยว่ามันคืออะไรคูณอะไรวะมันจะได้มาอยู่ในห้องสอบได้ไม่เสียเวลามากนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อนะครับฟังดีๆนะ เราจะไม่ได้มีสูตรเหมือนข้อตะกี้แล้วนะว่า มันมีอะไรนะ3บวก1 1บวก1 1บวก1มันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมี3ตัวแล้วอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าหาจำนวนตัวประกอบมันคือ x y z ที่ตั้งใจฟัง x กับ y กับ z ยังไงยังไงจะต้องอยู่ในรูปของ3กำลังอะไร5กำลังอะไร19กำลังอะไรแน่นอน y ก็เช่นเดียวกันต้องเป็น3กำลังอะไร5กำลังอะไร19กำลังอะไรแน่นอน แล้วก็ z ก็ต้องเป็น3กำลังอะไร5กำลังอะไร19กำลังอะไรแน่นอนดังนั้นเรื่องทฤษฎีการนับ combinatorics ทฤษฎีการเรียงสับเปลี่ยนมาละที่เคยสอนไปว่าเอ๊ะเราต้องทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรวะดังนั้นพี่แบ่งเป็น3 step พี่แบ่งงานเป็น3 step step แรกต้องหาให้ได้ว่า ตัวเลขแต่ละอันที่เป็นกำลังของ3อะ มันต้องมีอะไรได้บ้าง และแน่นอน step ที่2คือมาดู5และ step ที่3มันคือมาดู19เราก็เอาแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันมาคูณกันก็จบ get นะ นักเรียน เราจะอย่าเพิ่งไปดู3กำลัง3เราดู5กำลัง1กับ19กำลัง1มันง่ายง่าย เพราะว่ามันดีกรีแค่1อ่ะแสดงว่าเหมือนกับว่า x y z เนี่ยมันต้องคูณกันแล้วต้องได้19กำลัง1ถูกไหมถ้ามันจะคูณกันแล้วได้19กำลัง1เนี่ยมันก็มีแค่1 0 0 0 1 0แล้วก็0 0 1แค่3วิธี ทันหรือเปล่า แสดงว่าการที่เราจะกระจายกำลังที่มันเป็น1ลงไปใน x y z อ่ะ มันก็ต้องกระจายเป็น19กำลัง1 19กำลัง0 19กำลัง0มันถึงจะคูณกันแล้วได้19กำลัง1ใช่ป่ะมันก็มี1 0 0 0 1 0 0 0 1ดังนั้นน่ะมันได้3วิธี ถึงตรงนี้มีใครงง ไม่งงนะพี่ทำงานเป็น step นะ ต่อไปเราต้องแจก ดีกรีของ5ดีกรีของ5เนี่ยมันก็ เหมือนกับดีกรีของ19นั่นแหละเพราะว่ามันบวกกันแล้วได้1ใช่ไหมดีกรีบวกกันแล้วต้องได้1มันก็1 0 0 0 1 0 0 0 1แล้ว3วิธีเช่นเดียวกัน โอเคไหม ปัญหามันอาจจะอยู่ตรง3กำลัง3จะต้องเอาแจก3อันไปยัง3คน นะครับ พี่ขออธิบายด้วย2วิธี วิธีที่1ก็คือวิธีแจงอย่างนี้แหละก็คือแบบแจงกรณี นะครับ และวิธีที่2อันนี้ขออนุญาตอธิบายสำหรับคนที่เคยเรียนเรื่องการนับแบบลึกๆเรื่อง Star and Bar ใครไม่รู้เรื่อง Star and Bar ไว้ก่อนแล้วก็ไปเรียนกับพี่ทีหลังอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แจงก่อน3ตัวบวกกันแล้วจะต้องได้3นะครับ3ตัวบวกกันแล้วต้องได้3ถามว่า มันมีอะไรได้บ้างมันมีอะไรบ้าง มันก็มีนี่ไง คนหนึ่งได้3ไปเลย กับคนหนึ่งได้2คนหนึ่งได้1กับ ได้1กันหมดมีแค่3กรณีทำไหม ทันไหม คือคนหนึ่งได้3ไปเลย กับคนหนึ่งได้2คนหนึ่งได้1กับ ได้1กันหมดเลย ทันไหมทันไหมทันนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น300เนี่ยมันก็ได้3วิธี ก็คือ300ก็ได้030ก็ได้แล้วก็003ก็ได้ก็3วิธี หรือจริงๆเนี่ยมันก็มีสูตรอีกก็คือ3 fac ส่วนด้วย2 fac นะครับ ที่เขียนเป็นการก็เหมือนกับเอา300มาสลับกันนะ ก็เป็น3 fac ส่วนด้วย2 fac ใช่ไหม ก็จะกลายมาเป็น3วิธีต่อไป210ก็210 201 120 0 1 0 2 0 1 2 0 2 1จริงๆนับเอาก็ได้เป็น6วิธีอ่ะ6วิธีคือ3 fact นั่นแหละ นะครับส่วน1 1 1ไม่ต้องพูดถึงมันได้วิธีเดียวนะครับก็คือแจกคนละหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยมันก็จึงได้ทั้งหมด10วิธี ดังนั้นตรงนี้ได้10ดูเรื่องไหมข้อนี้สำคัญมากๆนะคือเป็นหัวใจของเรื่องการนับอย่างหนึ่ง ถ้าทำความเข้าใจได้เนี่ย นักเรียนจะแบบว่าเหมือนกับลอกคราบเก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้เลยนะที่ไม่ได้ต้องท่องต้องเรียนด้วยความเข้าใจ ไม่จบนะ วิธีที่สองคือ stand bar อันนี้ใครไม่รู้เรื่องใครไม่รู้เรื่องก็จำไปเลยนะครับ stand bar ก็คือว่าการแจกของ n ชิ้น เหมือนตอนนี้เราแจกของกี่ชิ้นสามชิ้น ให้คน r คน เหมือนกับให้ x ให้ y ให้ z มีอยู่3คนนะครับโดยที่ แต่ละคน มากกว่าเท่ากับ0ชิ้น จะได้ อันนี้มีสูตรให้เลยนะท่องเลยนะ n บวก r ลบ1เลือก r ลบ1วิธีนี่เป็นสูตรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีของอยู่3ชิ้นเราแจกให้ x y z โดยที่รวมกันเราได้3ใช่ไหม โดยที่ x กับ y กับ z อาจจะไม่ได้ก็ได้ก็คือได้0นะได้0ก็ได้ สูตรจะเป็น n บวก r ลบ1เลือก r ลบ1เลยเพราะฉะนั้น n ในที่นี้คือเท่าไหร่ n ในที่นี้คือ มีของ3ชิ้น แบ่งให้กี่คน3คนลบ1เลือก3ลบ1มันได้5เลือก2อ่ะเห็นไหมถ้าเกิดคนคิดสูตรวิธีนี้เป็นอ่ะ มันจะ คิดในใจได้เลยว่าคำตอบคือ10เลิศมากๆนะครับ จำสูตรนี้ไปใช้เพราะอะไรถ้าโจทย์ข้อหน้ามันไม่ใช่3กำลัง3มันเป็น3กำลัง10นักเรียนก็เป็นลมแน่ถ้านักเรียนใช้วิธีที่1อ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้ที่ปราณีมากก็คือว่า ถึงไม่ต้องรู้ stand bar ก็สามารถกระจายได้สามารถแบบแจงกรณีได้นะครับแต่ถ้ารู้ stand bar ชีวิตก็ง่ายขึ้นนะครับโอเคเนาะ ดังนั้น จึง x y z คูณดับที่มันเป็นไปได้เนี่ย มันก็จะเป็นทั้งหมด90ชุด ที่ยังไม่จบนะ90ชุดที่ เป็นเลขบวก เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่ เราไม่ได้สนใจเลขลบใช่ไหมเราสนใจแค่ว่าอ๋อมันมี บวกมันมี x เป็นเท่านี้ y เป็นเท่านั้น z เป็นเท่านู้นอะไรประมาณดังนั้นเนี่ย คำตอบคือว่าถ้าข้อนี้บอกว่าเป็นจำนวนนับนักเรียนตอบ90ได้เลยนะครับ ถ้าข้อนี้เป็นจำนวนนับนักเรียนตอบ90ได้เลยแต่ข้อนี้ก็บอกว่ามันดันเป็นจำนวนเต็ม ทีนี้ดันเป็นจำนวนเต็มแสดงว่าจำนวนวิธีมันมากขึ้นแน่ๆเลยทีนี้มากขึ้นยังไงยกตัวอย่างเช่นพี่ขอยกตัวอย่าง x y z นะ แบบนะ มันต้อง3กำลัง3 5กำลัง1แล้วก็19ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมมติ x y z มันเป็น27คูณ5คูณ19แล้วกันนะ นี่คือ1ชุดนะครับนี่คือ1ชุด แต่พอ1ชุดเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้อย่างเดียวก็ได้ใช่ปะ เพราะว่าถ้าบวกหมดอ่ะมันก็จะกลายเป็น ถ้ามันเป็นเลข27 5 19มันก็คือบวกบวกบวกใช่ปะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่บวกบวกบวกเท่านั้นที่เป็นไปได้ในตัวเลขชุดเดียวกันเนี่ยนะครับมันอาจจะมีลบก็ได้แต่ถ้ามันมีลบโผล่มามันต้องโผล่มา2ตัวใช่ไหม ถ้ามันมีลบโผล่มามันต้องโผล่มา2ตัวดังนั้นโผล่มา2ตัวจาก3ตัวมันก็ได้อยู่3เลือก2หรือ3วิธี คือ ลบลบบวกก็ได้ ลบบวกลบก็ได้ บวกลบลบก็ได้ ลบลบบวกก็ได้ ลบบวกลบก็ได้บวกลบลบก็ได้จบแสดงว่าต่อตัวเลข1ชุดเนี่ยมันสามารถที่จะมี เครื่องหมายบวกลบเนี่ยได้ถึง4แบบ ที่แตกต่างกันเพื่อที่จะให้มันคูณกันแล้วยังคงได้บวก 2,565 ตรงนี้ทันไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตัวโตๆว่า มันมี90ชุด แต่ชุดหนึ่งเนี่ยจริงๆมันกระจายได้4แบบ ทันไหมทันไหม คือบวกบวกบวกลบลบบวกลบบวกลบบวกลบลบคำตอบสุดท้ายคือ9 4 360จ้า นักเรียนทำความเข้าใจข้อนี้ให้ดีๆนะนักเรียนก็จะรู้สึกว่า มันดีมากสำหรับข้อนี้นะครับข้อนี้ตอบ360